โอเคครับคราวนี้เรามาดูข้อต่อไปนะครับ เรื่องช่วงแห่งการลู่เข้า มาดูข้อ 3 นะครับจงหาช่วงแห่งการลู่เข้าของอนุกรม summation -1 ยกกำลัง n x กำลัง n ส่วนด้วย n หารด้วย n บวก1 summation n ตั้งแต่1ถึง t นะครับ ไปดูนะครับว่าเรา มีวิธีการทำยังไง ขั้นที่ 1 เราก็ทดสอบก่อนว่าลิมิตของ an บวก1ส่วนด้วย n นะเมื่อ n เข้าใกล้ infinity มีค่าเป็นอะไรก่อน อันดับแรกตัวลิมิตของ an ส่วนด้วย an บวก1ส่วนด้วย an ใช้ absolute นะครับ เท่ากับลิมิตของ ตัว an an คือตัวโจทย์นะครับ ตัวโจทย์อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วเอาตัวโจทย์ใส่ได้เลยนะครับ ส่วน an บวก1 an บวก1ตรงนี้นะครับ ก็คือตรงไหนมี n ให้เปลี่ยนเป็น n บวก1นะครับ ตรงนี้มี n ก็เปลี่ยนเป็น n บวก1 n ก็เปลี่ยนเป็น n บวก1 n บวก1ก็เปลี่ยน n เป็น n บวก1บวก1ก็เป็น n บวก2นะครับ จากนั้นเราก็ รู้อยู่แล้วว่าเราต้องผ่าน absolute ดังนั้นตัวสวิงเครื่องหมายบวกลบเนี่ยก็หายไปได้เลยนะครับ เราก็ลบออกไป จากนั้นเราก็เอาตัวบนมาตั้งนะครับ แล้วก็เอาตัวล่างกับเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษนะครับพลิกกลับไปอยู่บน อยู่บนอยู่ล่างไหนอยู่ล่างก็อยู่บนนะครับ จากนั้นเราก็ทำการ แตกออกมา เช่น x กำลัง n บวก1ก็แตกเป็น x กำลัง n คูณกับ x กำลัง1นะครับ จากนั้น ก็ทำการตัดนะครับ x กำลัง n ตัด x กำลัง n นะครับ ตัดตามสีเขียวนะครับ ดูลูกศรสีเขียวนะครับ ตัด ส่วนนี้ n บวก1ก็ตัด n บวก1นะครับ ตัด คราวนี้เราก็จะได้ค่ามาคือลิมิตของ x คูณ n ส่วนด้วย n บวก2นะครับ เมื่อ n เข้าใกล้ infinity ตอนนี้ลิมิตเราสนใจ n แล้วนั้น x เราไม่เกี่ยวนะครับ เราก็ดึง x ออกข้างนอกปึ๊บดึงออกนอก แต่ตอนที่เราดึง x ออกข้างนอกเราผ่าน absolute นั้นต้องติด absolute ไปด้วยนะครับ ติด absolute ไปด้วย นั้นเราก็จะเหลือลิมิตของ n ส่วนด้วย n บวก2ในกรณีนี้เมื่อ n เข้าใกล้ infinity ให้เราต่อสัมประสิทธิ์ข้างหน้าได้เลยนะครับ ก็คือ1ส่วน1ได้1นั้นลิมิตนี้ได้1ได้เลยครับ1คูณ absolute x ก็ได้ absolute x ในกรณีนี้เราจะหาช่วงแห่งการลู่เข้าเราก็จับให้มันน้อยกว่า1นั่นเอง เพราะว่า เราใช้ทดสอบแบบ ratio test ใส่ absolute จะมีกรณีเดียวที่ลู่เข้าคือกรณีที่มันน้อยกว่า1นั่นเองนะครับ แต่มาเราดูขั้นที่ 2 ต่อนะครับ ช่วงแห่งการลู่เข้า เมื่อเราได้อันด้านนี้แล้วคือตามสีเขียวครับนั่นคือน้อยกว่า1นั่นหมายความว่าข้างหน้า x ไม่มีตัวอะไรคูณไม่มีตัวหารนั่นแปลว่าทางขวามือ ของเครื่องหมายอสมการนี้ตรงนี้เป็นค่า r ได้เลย ก็คือเป็นช่วงเป็นรัศมีแห่งการลู่เข้านะครับ ต่อไปเรามาดูขั้นที่2นะครับ ช่วงแห่งการลู่เข้า เราก็เอา ยกตรงนี้ครับ copy แล้วมาตั้งใหม่เพจลงไปนะครับ อันนี้เป็นเครื่องหมายอสมการเป็น absolute แล้วก็แตกเครื่องหมาย absolute ออกก็จะเป็นลบ1กับ1นะครับ เราใช้ความรู้ตามม.3 นะครับ ถ้าเราดูจากรูปเราจะได้ลบ1กับ1ตัวนี้มานะครับลบ1กับ1คราวนี้ช่วงระหว่างนี้เรารู้แล้วว่าลู่เข้า แต่เราอยากรู้ว่าที่จุดปลายทั้งสองข้างมันจะลู่เข้าตามด้วยหรือไม่ เราก็เลยต้องมา ทำขั้นตอนต่อไปนะครับ คือทดสอบที่จุดลบ1นะครับตอนนี้ลบ1นะครับ กับพิจารณาจุดที่1นะครับ เอามาพิจารณา คราวนี้มาดูอันแรกก่อนนะครับทางซ้ายมือเครื่อง x เท่ากับลบ1เอาลบ1มาใส่นะครับ เราเห็น x ไหมครับเอาลบ1ใส่ใน x ตรงนี้นะครับแล้ว copy โจทย์นี้ลงมานะครับตามสีเขียวนะครับ แล้วเราก็จะได้ลบ1ยกกำลัง n คูณกับลบ1ยกกำลัง n ก็เป็นลบ1ยกกำลังอะไร ฐานเหมือนกันเอาเลขชี้เรามารวมกันก็เป็นลบ1ยกกำลัง 2n นะครับ สังเกตว่าอันนี้เป็นไม่ใช่อนุกรมสลับนะครับเพราะว่าแม้ว่า n เป็นคู่เป็นคี่เมื่อคูณ2ก็ได้คู่ลบ1ยกกำลังคู่ก็เป็นบวกอย่างเดียวนั้นในกรณีเคสนี้จะเป็นอนุกรมบวกนะครับ เป็นอนุกรมบวก พออนุกรมบวกปุ๊บเราก็ทำการทดสอบต่อว่า มันลู่เข้าหรือลู่ออกนะครับ สังเกตว่า เราแทน an ลงไปแทน n ด้วยตี้อะไรก็ได้ส่วนตี้ได้อะไรครับได้0นะครับได้0อันนี้ได้0หรือเราจะใช้ integral test ก็ได้นะครับอันนี้ใช้ integral test ทดสอบก็ได้ ก็จะได้ลู่มา คือลู่เข้านะครับอันนี้ลู่เข้า วิธีการทดสอบนี้ทำได้หลายอย่างนะครับ integral test ก็ได้Comparison test ก็ได้ limit comparison test ก็ได้ครับ ได้3อย่างเลยนะครับ คราวนี้เรามาดูที่ x เท่ากับ1บ้างมาดูซีกขวานะครับ x ที่ซีกขวา ก็แทน x ด้วย1ลงไปในนี้นะครับแล้วยกก้อนนี้ลงมามาอยู่ตรงนี้นะสีเขียวนะครับ จากนั้นเราก็ได้ค่ามา1ยกกำลัง n ก็ได้1นะครับก็เหลือก้อนลบ1ยกกำลัง n นั่นเองสังเกตว่านี่เป็นอนุกรมสลับนะครับเราก็ ขั้นแรกเราก็ใช้ divergence test ได้ทั้งอนุกรมบวกแล้วก็อนุกรมสลับด้วยได้2อย่างเลย อันนี้วิธีการทำก็ลิมิตของ an แทน n ด้วย ตี้ด้วย infinity ได้อะไรนะครับได้0นะครับถ้าเราแทน n ด้วยตี้1อะไรก็ได้ส่วนตี้ได้0ก็ได้0คราวนี้ใน divergence test เขาบอกว่าถ้าเกิดแทนแล้ว ไม่เป็น0ก็เป็น diverge แต่ในกรณีนี้แทนแล้วเป็น0ก็เลยซึ่งอันนี้ก็จะตรงกับข้อ1ของ Leibniz แล้วก็ใช้ทฤษฎีของ Leibniz มา support ทีนึงก็ทำแค่เพิ่มอีกข้อหนึ่งคือข้อ2นะครับ Leibniz เขาบอกว่าให้ดูว่าตัวถัดไปน้อยกว่าตัวมันเองไหมก็คือ an บวก1น้อยกว่า an ไหมในกรณีนี้ถ้าเราเพิ่มตัวส่วนนะแทน n ด้วย n บวก1แทน n ด้วย n บวก1เป็น n บวก2สังเกตว่าตัวหารมากขึ้นผลหารก็จะน้อยลงนั้นตัวถัดไปน้อยกว่าตัวมันเองก็แปลว่าผ่าน2ข้อนี้แล้วก็แปลว่าเป็น converge นะครับ converge นั่นแปลว่าเราก็แรงเงาวงกลมทึบได้เลยทั้งซีกซ้ายและซีกขวาก็คือเอาทั้งแหละเอาลบ1ก็เอา1ก็เอาด้วยนะครับ ดังนั้นขั้นที่3สรุปนั้นช่วงแห่งการลู่เข้าของอนุกรม ลบ1ยกกำลัง n x คูณ x กำลัง n ส่วนด้วย n แล้วก็หารด้วย n บวก1ในกรณีที่ n เท่า1ถึง infinity นะครับ นั้นช่วงของเขาก็คือลบ1ถึง1ตามนี้เลยนะครับเป็นคำตอบสุดท้ายนะครับ